ครับสวัสดีครับนักศึกษา หลังจากที่อาจารย์เนชาได้สั่งงาน Podcast ไปแล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเสียงประกอบนะครับ ที่เราจะนำมาใช้รวมทั้ง Sound Effect ต่างๆการนำมาใช้เราจะต้องนำเพลงที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับ ที่เขาอนุญาตให้นำมาใช้ได้นะครับ ก็คือไม่ติดลิขสิทธิ์ ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำว่าเราจะสามารถไปโหลด เสียงเพลงที่ถูกต้องไม่มีลิขสิทธิ์นำมาใช้นะครับ รวมทั้ง Sound Effect ด้วยนะครับ เรามาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องเข้าไปที่ YouTube นะครับ ก่อนเพื่อเราจะไป หาเพลง นะครับ พอเราเข้า YouTube แล้วนะครับ สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้อง ลงชื่อเข้าใช้ก่อนครับ นะครับ ตอนนี้ผมลงชื่อก็คือเราจะใช้อีเมลของเราเองนะครับ จะใช้อีเมลอะไรก็ได้นะครับ พอพิมพ์เข้าไปแล้ว พอดีของผมนี่พิมพ์ไว้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ password เข้าไป นะครับ คลิกเข้าไป เป็นการลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะครับ เมื่อเราลงชื่อเข้าใช้แล้วนะครับ ตรงนี้ไม่เซฟนะครับ เราก็จะมีชื่อตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี ถ้าใครใส่โลโก้ไว้ มันก็ใส่รูปไว้ก็จะมีลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้เป็นผมอยู่ในช่องของวิทยุนิเทศหัวการค้านะครับ จากนั้นนะครับ เราคลิกไปที่ ส่วนของ ชื่อ ที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ จากนั้นเราไปคลิกที่ตรง YouTube Studio ครับ เรามาดูนะครับ ด้านซ้ายมือ มันก็จะมี ช่องต่างๆให้เห็นนะครับ ให้เราเลื่อนลงมา เห็นไหมครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ แล้วมาคลิกเลือกตรงนี้ครับ คลังเพลงและเสียงนะครับ ซึ่งตรงนี้นี่ YouTube เขาจะทำไว้เพื่อที่ให้เราสามารถ เข้าไปดาวน์โหลดได้โดยที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ คลิกเข้าไป นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีรายชื่อเพลงต่างๆ มาให้เราเยอะแยะไปหมดนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับ เรามาดูนะครับ มันจะมีเพลงฟรี เห็นไหมครับ อีกหน้าหนึ่งก็จะเป็น เอฟเฟกต์เสียง นะครับ เราก็จะสามารถเลือกได้ นะครับ เพลงเรามาดูที่เพลงก่อน เพลงนี้เขายังมีแนวเพลงให้เราเลือกนะครับ ดูนะครับ เราต้องการเพลงคลาสสิก เพลงคันทรีโฟล์กเราก็เลือกได้นะครับสมมติผมต้องการเพลงคลาสสิก ผมก็คลิกเลือกเพลงคลาสสิก มันก็จะมีมาให้เป็นเลือกนะครับ ทีนี้เราต้องการอยากรู้ว่าเพลงเราต้องการฟังก่อน เราคลิกตรงนี้ครับ
You, John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear.
I, John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear.
เห็นไหมครับเราไม่ถูกใจ
That you will
เรามาตรงนี้เพลงนี้ดูซินี่เป็นเพลงใหม่ที่เขาทำให้ดู เห็นไหมครับ ตรงนี้หัวข้อเขาจะบอกว่าคุณใช้เพลงนี้กับวิดีโอของคุณได้อย่างอิสระ นี่ก็คือเราเลือกมาใช้ฟรีได้นะครับ เวลา จะบอกเวลาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ลักษณะเพลงก็เป็นเพลงคลาสสิกเพลงสร้าง แรงบันดาลใจ นะครับ อย่างนี้นะครับ หรือเราต้องการค้นหาแบบอารมณ์ของเพลง เราต้องการเพลงอารมณ์ไหนเราเลือกได้นะครับ อารมณ์เศร้า เราก็เลือกอารมณ์เศร้า นะครับ ลองฟังดู เห็นไหมครับ หรือเราต้องการดนตรีประเภทไหน เครื่องดนตรีเราก็เลือกได้นะครับเราต้องการเปียโนเราก็เลือกเปียโน มันก็จะเลือกมาให้เรานะครับ ระยะเวลาหรือเราต้องการความยาวของเพลงที่เท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะกำหนดได้เลือกได้นะครับ หรือแหล่งที่มา ตรงนี้เราก็ดูได้ นะครับ จากนั้นเรายังนอกจากนั้นเรายังสามารถพิมพ์ค้นหาเพลงได้นะครับ ว่าเราต้องการแนวไหน นะครับสมมติ วันนี้เราจะมาเลือกที่เพลงลักษณะไหนดี นะครับ เราบอกเพลงคลาสสิกนะครับ อารมณ์ของเพลงเนี่ย เราต้องการสร้างแรงบันดาลใจ เราก็เลือกชนิดของดนตรีก็เป็นเปียโนนะครับ จากนั้นเราก็มาเพลงดู เห็นไหมครับ ตรงนี้เขาจะบอกเลยว่าเขาให้เราใช้อิสระไหม นะครับ เราดูที่เวลาเราต้องการ 14 วิมันน้อยไป เราก็ไม่ใช้เราต้องการเพลง เราลองฟังเพลงนี้ดู เวลา 2 นาที 56 วินาทีนะครับ เราลองฟัง ทีนี้โอเคเราต้องการเพลงนี้ละเราพอใจละเราต้องการเพลงนี้นะครับ ซึ่งเขาก็ให้เราใช้ได้ เราก็มาดาวน์โหลดตรงนี้ครับ คลิกดาวน์โหลด มันจะดาวน์โหลดขึ้นมาแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ มันขึ้นมาแล้วเราก็เปิด คลิกลองเปิดดูสิครับ ลองเปิดเพลงฟังดู นะครับ เราได้แล้ว เห็นไหมครับ เราก็สามารถนำเพลงนี้ ไปใช้ได้แล้ว นะครับ งานเราอยู่ที่ไหน แล้วก็มันจะอยู่ในดาวน์โหลดครับ อยู่ในดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ไปหาเลือกได้ โอ้ ตรงนี้มันเพลงผมเยอะเลยนะครับ มันก็จะอยู่ในดาวน์โหลดนี่แหละครับ นะครับ นี่ก็คือ ขั้นตอนการหาเพลงครับ ส่วน Sound Effect เราก็มาดูเหมือนกันนะครับ คลิกได้ ก็มาที่ Sound Effect เราต้องการไหนแนวไหนมันจะมีหมวดหมู่ให้เลือกเห็นไหมครับ เราต้องการบรรยากาศแบบไหนครับ เสียงสัตว์ เราเข้าไปที่สัตว์ เลือกนะครับ แล้วเราก็ลองฟังดู นะครับ พอได้ไหมครับ ถ้าเรา ต้องการเราก็ดาวน์โหลดไปใช้นะครับ นี่คือ แหล่งที่ที่เราจะ ไปดาวน์โหลดได้นะครับ สิ่งสำคัญคือเราต้อง sign in เข้าไปนะครับ ลงทะเบียน กับ YouTube ก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปใน Studio YouTube Studio นะครับ เรากลับไปที่ YouTube Studio ก่อนนะครับ นี่ก็คือนะครับขอประชาสัมพันธ์ ช่องของเรานะครับ ก็คือวิทยุนิเทศหัวการค้านะครับ ใครที่ ตรงนี้ผมได้โหลดวิดีโอไว้นะครับ ก็คือเป็นวิดีโอเกี่ยวกับ งานของพวกเราต่างๆนะครับ ที่เรา ได้ถ่ายทอดสดไว้แล้วก็ผมได้บันทึกเทปไว้ บันทึกไว้นะครับ แล้วก็นำมาอัปโหลด เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็เข้าไป ติดตามช่องของเราได้นะครับ ก็คือวิทยุนิเทศหัวการค้านะครับ ก็ฝากทุกคนตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ทุกคนก็คิดว่าทุกคนคงจะสามารถ หา เพลงมาประกอบในการสร้าง Podcast เพื่อที่จะส่งงานให้กับอาจารย์นะครับ หวังว่าทุกคนจะ สร้างผลงานได้มา ที่มีคุณภาพดีเยี่ยมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ